สุดหนักจริงๆ สวัสดีครับ วันนี้ในช่องปาโต้เดอะซีเฮดกันนะครับ หรือว่าช่องสามแสบเราจะมากินส้มจากบนดอยกันเลยนะครับบนดอยนี่คือหนาวมากเลยนะครับ เขาบอกว่าจะอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับ นี่คือส้มสายน้ำผึ้งนะครับ
จากร้านอะไรครับร้านขยันอะไรนะร้าน
จากร้านขยันดีนะครับ หรือว่า ร้านขายส่งผ้า ห่มหรือว่าหมอน ยาห่มหรือว่าจากแม่สายนะครับ เอาจริงก็คือร้านจากแม่สายนะครับ
อ๋อร้าน นี่ไง ร้านนี้ร้านขายผ้าห่มหมอน ผ้าห่ม จากแม่สายร้านชื่อร้านขยันดีอันนี้เป็นหน้ารูปโปรไฟล์เขาจะเป็นอะไรเป็นรูปส้มหน้ารูปโปรไฟล์ใช่ไหมครับลูก บอกเขาซิว่าหน้ารูปโปรไฟล์เป็นอะไรเป็นรูปส้ม
หน้ารูปโปรไฟล์น่าจะเป็นหน้ารูปส้มนะครับ
มีเบอร์โทรติดต่อที่สามารถซื้อเขาได้ด้วยครับบอกเขาไปสิ
มีเบอร์โทรติดต่อที่สามารถซื้อเขาได้นะครับ เบอร์โทร 0879743228 นะครับ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับเราจะมาแกะกันเลย
เรามาแกะดูส้มกันนะครับ
อันนี้ไม่แหลกนะครับ
จากร้านขยันดีนะคะ
จากร้านขยันดีใช่ไหมครับ นี่
เขาห่อมาอย่างดีไหมคะ
โอ้โหดีมากอะไม่แตกเลยครับ
ไม่ มีแตกเลยใช่ไหมคะลูก
ใช่ครับ
โอ้โหลูกใหญ่ด้วยไหมจับดูดิชอบกำปั้นมาโต้ไหม
โอ้กำปั้นเลย
มาโต้ลองแกะดูสิครับลูก ว่าหวานแค่ไหน
อันนี้คือแกะแล้วนะครับ โอ้โหใหญ่มาก
แกะดูดิ คือเขาห่อมาอย่างดีเลยค่ะแบบ3ชั้นเลยอ่ะมันไม่มีแบบแตกไม่มีช้ำอะไรเลยอ่ะ นี่คะ เนื้อหนาไหมลูก
โอ้บางบาง
ดูดิ
เอา
เปลือกบางแล้วโต้เนาะเปลือกบางมากเลย
หวานมาก
90คะแนนให้กี่คะแนนคะ
100 คะแนน
โอ้ให้100คะแนนเลยแสดงว่าร้านพี่เขานี้อร่อยจริงเพราะว่าเราเคยสั่งมาครั้งหนึ่งแล้ว
หมด
แบบ หมด2วันหมดเลยภายใน7กิโลนะครับเนอะ แล้วก็หวานมากแล้วโดยเฉพาะอาม่าใช่ไหมอาม่าชอบกินส้มมากเขาเลยบอกว่าให้สั่งร้านนี้ให้สั่งร้านขยันดีใช่ไหมคะโต้นะ
ใช่ครับ
แล้วพี่เขามีเชอร์รี่แล้วก็มีลูกท้อแล้วก็มีอะไรลูก
ลูกท้อ
มีเชอร์รี่มีลูกท้อมีผลไม้บนดอยที่อร่อยอะเนาะ เดี๋ยวเราจะลองสั่งเชอร์รี่พี่เขามากินว่ามันจะหวานไหมครับนะ
ครับ
ข้าวหอมลองชิมสิคะลองชิมกับเฮียดิ
หนูจะไม่เอามีเม็ด
เอามาเอามีเม็ดนั้นนะเฮียโต้ชิมให้ดูก่อน เฮียโต้ดูเลยดิดูนะดิโต้ ดู โอ้เฮียโต้กินแป๊บนึงจะหมดลูกละเนื้อหนาปากแบบนั้นโอ้เอาจับทำดีๆด้วยมาม่าดูเนื้อดิ โอ้เนื้อหวานนะเนี่ย เนื้อฉ่ำกัดไปแล้วฉ่ำเลยใช่ไหมลูก
ฉ่ำมากครับ
พอกัดไปแล้วฉ่ำเลยไหมหวาน
น้ำแตกเลยครับ
โอ้แสดงว่าถ้าเกิดเราแช่ตู้เย็นนี่คงแบบอร่อยมากเนาะ เอาปาโต้แบบถ้าสนใจก็นี่ดูสิดูลูกเขาให้ดูลูกใหญ่มากเลยค่ะลูกใหญ่มากๆในห้างนี้ก็ประมาณโลละ แพงอ่ะซื้อแพงโลละ70-80มันก็โลละ100อ่ะเพราะลูกขนาดเขาเนี่ย เท่ากับโลละ80นะเนี่ย แกะออกมาไม่มีเน่าไม่มีอะไรเลยคือว่าอร่อยการันตีให้พี่เขากี่นิ้วลูกยกนิ้วเลย นิ้วโป้งอีกครั้ง เยี่ยมเยี่ยม อ่ะต้องฝากช่องนี้ลูก
ฝากช่องปาโต้ซีเฮหรือว่าสามแสบด้วยนะคะบาย
แล้วก็ฝากติดตามร้านผลไม้พี่เขาด้วย
ฝากติดตามผลไม้พี่เขาด้วยนะคะ
ร้านอะไรลูกร้านขยันเลย
ร้านขยันดีแล้วหน้าโปรไฟล์เขาจะเป็น
ลูกส้ม
เหมือนลูกส้มนะคะบาย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะปิดก็ลูก